สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้ยอ้าวอ้าว
อุ้ยพยาบาลก็เป็นแบบนี้
อย่ามานะ อย่าบอกนะ
อาแคท
อยู่รถอยู่รถอยู่รถ
ไม่ไปวันนี้ตบ
อะไร
ริมเล
ริมเลอีกแล้ว
เอามองริมเลกับมองเลนห้องงานห่างกัน2 กิโลหนึ่ง
ว่าเราเขาถือคมคู่อีกแล้วพี่น้อง
บ่คุมเหงเหรอ
ถือคมคู่อีกแล้ว
บ่คูบ่เหงบ่ไล่ทั้งสิ้นบ่ไป เส้นสัญญาขาดพอขาดลูกกันเลย
แน่
โอ้โหโหแทบช็อก เซ็นสัญญาขาดพ่อลูกกันเลย
มาโอ้โหอยู่พี่ดู
เราอยากนอนนอนกันเลยฮะ
เมื่อใครนอนตี อย่างน้อยก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาลพุ่น
เออเออพ่อคือว่าให้ลูกป่านนั้น
ฮะเป็นทั้งไหน
ครู พ่อคือว่าให้ลูกจังสั้น ได้ยินอยู่บ่ พ่อคือว่าให้ลูกจังสั้นบางอย่างนี่
ไปบ่นี่
นาน
เราไปอยู่
ส่วนผมอยู่นี่
แล้วมาคมครูซุปแคทไปอยู่นี่ ไปมาแล้วนี่อีกคนนึงปะมาสัน
ไปหากินข้าวก่อนบอก ไปกินข้าวก็ขับไปนอน
ว่าไงลูก
เอาของขึ้นรถไป
ว่ายิ้มยองงองยัง
อย่าลืม
อยากถึกแสงมะ
อย่าลืมซักบริสุทธิ์ให้ด้วยนะรีบไปเอาวางไว้บนรถที่
ใส่เสื้อตัวใดได้ตัวนี้รอบ่
ก็ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
ได้อยู่ก็ดูดีอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่ดูดี ไปอยากไปดังริมเลนี่ต้องแบบ
อ้าว ต้องบ้างอะไรเดิ่งตัวเนาะ บอกแล้วพี่วาด
เอาหรือเปิดรถให้ลูกซ้าย
นู่นนี่นั่นเห็นยังไงสิ ใครจะไปส่งบอก
ฮะ
ใครละลูกไส้ลูกเออ
เอากระเป๋าไปเก็บอยู่กระเป๋าเพิ่นมีของมันหนัก
คือไปเขียนแบบเลิกกาดมาก
จะไปจัดการลูกซ้ายแล้วบัดนี้พี่น้อง
โอ้ยเขาอยากเข้าคุยดิโอ้ย
เอา
เออ
เอา
เอาคือว่ากระเป๋าเก็บ
เก็บก็เก็บ
ว่าเป็นล็อกอีกหรอบ่รถหรือบ่
ไปเจอกัน
อันนี้เด้ เออนี่ไง
โอ้ยเนาะ
ความรักใส่บ่ได้นี่มาพอ
ซอยไฟเนี่ย ซอยไฟเนี่ยที่เรา
โอ้โอ้ พ่อครูเข็นลูกไปริมเลอีกแล้ว
โอ้ไม่อยากไป
จังไดดอกประเดี๋ยวเนาะ
นอน
พอว่าบ่ไปนี่ตัดพ่อตัดลูกโลด
ไปอยู่ดอกข้าวนึงไปกินข้าวแล้วก็สิไปนอน
มื้อนี้ตื่นมาทันเตยลามื้อนี้
เบิ่งสีไฟเวทีงามอยู่ดิ
โอ้ยงามแท้อัน มันอันเวลาเขากันสังกะสีมันออกมาพี่แวบแวบแวบออกมาพี่เบิดเลย อ้อมนี่เบิดเลย
แม่มันก็สว่างอยู่เลยเวที
ไปพอไปพอนะไปพอเสีย
เจอกันเจอกันตอนเย็น
ตอน <laughs> เออตอนเย็นอะไร
นะ ไปที่อย่างคนมีเวียกมีงาน
โดนด่าซะ
จะไปริมทะเลไหม จะไปริมทะเลไหม
พี่วัดชวนอยู่
ชวนไปแป๊บเดียวไปด้วยกันไหม
แป๊บเดียวแล้วแป๊บเดียว
นี่ บัวเจ้าไปบ่
ไปอยู่
ต้องมองแตกแมงอยู่
ลูกลิงนะ
ลาว่าโอ้เนาะแม่
เออ
ถ้าเองกะกัดกลุ่ม
ของตัวต่อ
เอา <laughs> แม่กระถาฟังอยู่นี่
ฮะ แม่คือว่าเพลงนี้มาเตยแน่ เหมือนรัก
ฮะ
เราถึกร้อยเพ
หิวนอน
เออ
จะไปอยู่
พี่ไปไหม
แต่ว่าไป
ไปแป๊บเดียวเนาะ
แล้วผมมันยองเด้อโบด
เดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนมาเคลียร์ก่อน
เออเออเออไอ้ซูซิ
ถ้าพี่ไปนี่ก็จะไปแต่ว่าจะไปแป๊บเดียวถ้าพี่ไปมันก็จะไม่ไปเข้าไป
เออ
ไปแป๊บเดียวเนาะ
เออเออเออ
ถ้าพี่คอยตอนนั้นจะตายคอยไปกินข้าวปุ๊บคอยเข้าห้องเลย
โอเค
กินข้าวปุ๊บเข้าห้องเลยจะไปบอกพ่อวัดนะ
บอกว่า
เออ
ไม่ไปก็ไม่ไป
แต่ว่าจะทีมันตอนนั้นนะให้นี่ไปคนเดียวนี่แต่ว่าที่
ผมอยากแบบ
เดียวนะ
เรามาแล้วเรามาแล้ว
ไม่ไปนะ
แกงพอแล้ววันนี้เรามาแล้ว
เดี๋ยวถึงรถไฟก่อนนะ
เออ
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
ทำไมต้องทำน้องมานะแบบนี้ด้วย
เบาว่ามันไม่แกงขี่
เออ
เขาบอกนะแบบนี้หลบบอกผู้เบาหลบ สั่นหลังเขา
มือวานนี้แม่ว่าจังไหน
ไป่ะ
เขาถามไอ้พี่มี่ชื่ออะไรบอกเลยพี่ชื่ออะไรเดี๋ยวผู้ชายประวัติผู้ชายตอบก็ถามชื่ออะไรครับเอมมี่ค่ะ
ยังสิมันต้องกินโปรตีน
โปรตีนยัง
เออเออ
เกี่ยวแต่กินที่นี้
ป้า
ปะ
ป้าเราออกเดินทางกันต่อ
ไปไหนเนี่ย
ริมเล
ป้ากระดาษ
<laughs>
เอาเดี๋ยวบอกเลย บอกลาสักจุดก่อน
เออไปแล้วเด้อ ไปบอก ไปบอก ผู้ซอยซักสุดให้ บอดี้สูท พี่น้องบรรยากาศ ตอนเลิกนะพี่น้องกสิมันคุยมาจุ่มกันเนี่ยเสีย คุยเล่นคุยหัวกันก่อนเดินทาง พ่อกับชวนไปริมเล่อีกแล้ว เพราะว่า ไปเรียนอยู่ชนโอ้อยู่อะไรนะเออชลบุรีพัทยาสาย3นะพี่น้องมันก็อยู่ใกล้ๆ
ป่าทางนี้ไหมคะ
<laughs> คือว่าจังสี <laughs> ไปแล้วพ่อนำหน้าไปก่อนจังซั่น ขับบ่ทันเราดอกไอ้วัด เราเร็วแรง เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่กสิขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า เดี๋ยว อาจจะไหนเดี๋ยวแคทมาอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ